โอเคครับอ้ายวันนี้จะมา spoil ตอนที่สิบครับอ้าย ขอขอจะไปรับชมขอคนละหนึ่งไลค์กด กดแกกด sub กดสับตะไคร้ด้วย เพราะฉะนั้นไปดูกันครับอ้ายว่าเรื่องราวที่ซากาโมโต้เจอจะไปเจออะไรกันบ้าง จะเจอเกย์หรือเปล่า เรื่องได้เริ่มขึ้นที่จากงานวันคริสต์มาสแล้วแล้วผู้ชายคนนี้ก็ได้คุยโทรศัพท์ แล้วเหมือนก็คุยกับใครบางคน แล้วผู้ชายคนนั้นในโทรศัพท์ก็พูดออกมาว่าโทรดิฉันไม่ว่างทำให้ไอ้นี่ก็โมโหเขาก็บอกว่านี่แกทำคุยอะไรของนายวะ พอเสียงปลายสายตัดมันก็เลยบอกน้อยอีเวนนี่ มีผู้หญิงรออยู่แล้วแท้ๆพวกมันก็เลยบอกว่าโอ้โดนลอยแพ้ซะแล้วพวกมันก็ต้องหาคนอื่นมาแทน แล้วพวกมันก็เจอกับใครบางคนก็เลยบอกว่าหน้าตาก็ไม่ได้ภาพพวกเราเลยนี่ ซึ่งคนนั้นคือไอซากาโมโต้พวกมันคิดว่าไอซากาโมโต้เป็นเด็กจ้างก็เลยถามไป แล้วเขาก็บอกว่าอ้อก็แค่ควบคุมฝูงชนในระยะประมาณ ห้าร้อย ล้านตารางเมตรต่อชั่วโมง
พอมาถึงที่งานผู้หญิงคนนี้ก็ได้บอกว่าก่อนอื่นพวกเรามาแนะนำตัวก่อนไหม
คนแรกชื่อมิกิส่วนของคนต่อมาก็คือชื่อยูกะ ส่วนอีกคนชื่อยุย ส่วนคนขวามือชื่อเลียว และส่วนคนด้านซ้ายชื่อโคเฮ ไอโคเฮชี้ไปหาสกามโตะแล้วพูดว่าส่วนคนนี้คือสกามโตะยืนขึ้นแล้วพูดว่า ไอโคเฮรีบแก้ตัวบอกว่าอ๋อคอสเพย์คอสเพย์แล้วสกามโตะก็แนะนำตัวว่า ผมสกามโตะครับและโยกะก็พูดขึ้นมาว่าสังเกตตั้งแต่เมื่อกี้แล้วว่าทำไมเขาถึงแต่งชุดมปลาย และเรียวก็ชวนเล่นเกมฮิปโปที่ถ้ากดผิดแม้แต่นิดเดียวมึงก็โดนกัดมือจนนิ้วขาด และอยู่ดีๆเรียวก็บอกว่าผมกับมิกิทำร้านอาหารเดียวกัน และมิกิก็บอกใช่ใช่ใช่เรียวก็ทำอาหารเก่งมากเลย และเรียวก็ชวนคุยเรื่องธุรกิจ มันบอกว่ามาเรียนอยู่สายบริหารธุรกิจอยู่ และมันก็บอกว่าอนาคตอยากเปิดร้านที่บรรยากาศเน่าๆหน่อยละกัน และผู้หญิงทั้งหมดก็เขินกัน ไม่รู้เขินอะไร มิกกี้ชอบเลียว พวกเธอชวนคุยเรื่องอาชีพยูกะบอกว่าทั้งคู่มีแผนอนาคตกันหมดแล้ว มิกกี้เลยถามสกามโตะอนาคตอยากเป็นอะไร สกามโตะตอบกลับมาว่าก็คงอยากเป็นนาซาที่ไปตายบนอวกาศ และสกามโตะยังบอกอีกว่ามนุษย์ยังอาศัยอยู่ได้แค่บนโลกอีกประมาณหนึ่งล้านปี เราเลยต้องเกย์เพื่อตามหามนุษย์ที่ยังอาศัยอยู่ไม่ได้ พวกเธอก็เลยบอกว่าเขามองความเกย์ได้ไกลมากๆ พวกมาสตันเหมือนกินกาแฟไปแล้วหนึ่งล้านแก้วเต็มๆ พวกมันเลยนินทาสกามโตะว่านายคิดว่าตัวเองจะมีอายุได้ถึงกี่ปีกันแน่ ต่างเปล่าต่อตัวเองยังมีชีวิตดีกว่าไหม และหนึ่งแถมหนึ่งครับ ก็ยังถามว่ามนุษย์ต่างดาวมีอยู่จริงไหม สกามโตะเลยบอกว่าพูดตามหลักธรรมวัฒนธรรมของไทยแล้วเนี่ย พวกเราก็คือมนุษย์เอเลี่ยนเหมือนกันนั่นแหละ ไอเลียวก็บอกว่าผู้หญิงน่ะชอบซะด้วยเรื่องเพ้อฝันโง่ๆแบบเนี้ย ไอเลียวเลยหาวิธีในการชวนเล่นฮิปโปซะเลย แล้วบอกว่าใครโดนกัดต้องทำโทษนะโอเค พวกเธอเลยพูดพร้อมกันว่าเกมทำเกย์เหรอ ไอเลียวบอกว่าฉันก็ไม่อยากตอบใครแบบนั้นหรอกนะ สกาโมโตะบอกว่าขอโทษนะอ้าย สกาโมโตะถามว่าไม่ทราบว่าเราสามารถเรียนรู้ความนรกจากที่ไหนเหรอครับ ไอโคเฮก็เลยตอบมาว่าเป็นการเรียนรู้ให้ฝ่ายตรงข้ามนั้นยังไม่ต้องเปิดใจ คนแรกก็ผ่านไป คนที่สองก็ผ่านไป คนที่สามก็ยังรอด จนมาถึงคิวของซากาโมโตะพอซากาโมโตะจิ้มเข้าไปเท่านั้นเลยครับโดนกัดเงียบป้างนิ้วขาด พวกมันก็เลยพูดในใจก็ว่าเป็นแกเหรอเนี่ย แต่ซากาโมโตะมีแผนลับ ซึ่งในระหว่างนั้นเนี่ยที่ไอ้เจ้าฮิปโปมันกัดนิ้วอยู่นั่นนะ ซากาโมโตะเลยทำการลูบเหมือนลูกตัวเองก็เลยบอกไม่ต้องห่วงนะลูกอีเด็กเวร จนมันปล่อยออกมา พวกมันนี่แทบตกใจชิบหายเลยก็เลยบอกว่าอ้าวเยอะสุดๆแต่พวกเธอเข้าใจว่าซากาโมโตะคงเป็นเอ็มพวกมันเปิดโหมดศาลพระภูมิจนเลียวต้องพูดในใจว่าตอนนี้พวกผู้หญิงก็พากันเปิดใจเข้าหาซากาโมโตะซะงั้นนั่งกุมหัวร้องไห้แทบเป็นบ้ามันก็เลยบอกว่าได้เวลาแผนนั้นละสินะแล้วนั้นทุกคนก็ขอรูปฮิปโปด้วยมันก็เลยร้องเพลงเพื่อให้สาวมาสนใจซากาโมโตะเลยถามโคเฮว่าต้องร้องเพลงด้วยเหรอเกและเหมือนสาวๆจะหลงรักและอยู่ดีๆเสียงเพลงก็ดับหายไปเลยและโคเฮก็บอกว่าโอ๊ยโทษทีฉันกดผิดนะไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวฉันหาเพลงใหม่ให้นายได้พวกเธอเลยบอกว่าอะไรกันร้องอีกสักเพลงสิแต่อยู่ดีๆโคเฮก็ได้ยินเสียงดนตรีเลียวมันก็หันไปดูมันก็ไม่มีเสียงจากคาราโอเกะมิกกี้ตกใจอะไรบางอย่างซากาโมโตะของการทำเสียงแซกโซโฟนจากข้อมือตัวเองโดยที่ไม่มีใครทำบนโลกผู้หญิงตกใจอย่างกับเจอสัตว์ประหลาดพวกเราและโคเฮบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ซากาโมโตะทำผมทรงเทสดีแล้วบอกว่าชุดโตนั่นแหละครับฟูเพลงยังไม่จบยูกะบอกว่าจะร้องสักเพลงหนึ่งละกันแบบเพี้ยนๆซากาโมโตะเปิดหนังสือหาเพลงพวกเธอถึงกับตกใจมากว่าซากาโมโตะเปิดเร็วอย่างกับให้ผีเปิดเหมือนโคเฮและเลียวเนี่ยมีแผนอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะทำลายซากาโมโตะมันได้โทรหาเด็กเสิร์ฟซึ่งไอเลียวโทรให้เด็กเสิร์ฟเอาน้ำมาให้พวกเธอสงสัยแล้วบอกเราไม่ได้สั่งนะเลียวมันบอกว่าเออผมโทษนะครับผมเลือกเองและน้ำซากาโมโตะที่ได้นั่นก็คือน้ำโกกาโกล่าที่ไม่มีแอลกอฮอล์ซากาโมโตะเลยว่าขอบคุณสำหรับน้ำใจค่ะอีเด็กเวรไอเลียวได้ใจแบบหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์เต็มๆคนต่างชนแก้วแล้วพูดว่าสุขสันต์วันคริสต์มาสครับฟูไอเลียวบอกว่าเวลาดื่มเครื่องดื่มอะไรแบบเนี้ยต้องดื่มให้หมดแก้วนะเดี๋ยวมันไม่อิ่มและซากาโมโตะกินน้ำจนหมดจากกับคนกระหายน้ำเป็นเวลาหนึ่งร้อยปีและโคเฮก็บอกให้ซากาโมโตะไปร้องเพลงเพี้ยนๆให้ดูหน่อยพวกมันดีใจมากที่จะได้เห็นซากาโมโตะหน้าแตกโชว์สาวพวกเธอเลยบอกว่าตั้งตารอเลยนะเนี่ยซากาโมโตะก็ร้องเพลงเธอก็งงว่ามันภาษาอะไรวะเธอพวกเธอก็คิดว่าภาษาฝรั่งเศสหรือภาษาเยอรมันและสิ่งที่ทำให้พวกเลียวและโคเฮเนี่ยมันดีใจสุดๆก็คือซากาโมโตะดันเลือกเพลงผิดครับมันเป็นเพลงภาษาอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันพวกมันเห็นซากาโมโตะร้องเพลงอย่างดุเดือดและเยก็บอกว่าดึงดูดเหมือนกันนะเนี่ยสักพักดูดีๆก็มีเสียงทุบประตูเหมือนพยายามจะเข้ามาซึ่งคนพวกนั้นก็คือสาวๆจากห้องอื่นที่ได้ยินเสียงเพลงจากซากาโมโตะเพื่อมาหาซากาโมโตะในห้องนี้และในระหว่างที่พวกสาวๆคนอื่นกำลังทุบประตูเข้ามานั้นเนี่ยพวกเธอพวกมันก็รอให้ ซากาโมโตะเลยออกมาเพื่อหน้าแตกโชว์สาวซากาโมโตะร้องไปร้องมาสาวๆทุกคนก็หลงรักทำการที่เรียวกับโคเฮนั่งเศร้าแทบเป็นบ้าซากาโมโตะเลยออกมาจนพวกเธอบอกว่าสำเนียงเป๊ะมากทำให้เรียวนั้นเนี่ยสตันอยากกินกาแฟมาแล้วสองล้านแก้วต่อชั่วโมงและประตูก็เปิดออกจนได้พอพวกเธอรู้ตัวนั้นเนี่ยก็รีบพุ่งเข้าไปหาซากาโมโตะอย่างรวดเร็วแบบฟาสแปะซากาโมโตะกดจนมันหกสิบห้าและซากาโมโตะก็บอกว่าความแออัดของฝูงชนนั้นเนี่ยมันเกินมากแล้วนะครับอย่าลืมออกไปด้วยนะไอ้พวกเวรแต่ซากาโมโตะก็ขอบคุณเรียวและโคเฮที่ให้ ที่ทำให้รู้จักกับการเข้าสังคม และบอกว่าแล้วพบกันนะครับอีเวนพอทุกคนเห็นสกาโมโตออกไปทุกคนก็วิ่งตามกันไปขโยงเลยและทั้งสองก็นั่งงงอยู่ในร้าน อธิบายของรุ่นพี่ฮายาบุสะฮายาบุสะบอกให้เด็กๆหยุดวิ่งได้แล้วเดี๋ยวเพื่อนก็หักกันพอดีหรอกพ่อของรุ่นพี่ฮายาบุสะบอกว่าบ้านที่ไม่มีคุณแม่เนี่ยก็ลำบากเอาเรื่องอยู่นะพ่อของรุ่นพี่ฮายาบุสะได้ชวนรุ่นพี่ฮายาบุสะไปทานอาหารฝรั่งเศสพ่อได้บอกว่าบ้านที่เธอคนนั้นอาจจะเป็นแม่ของนายในอนาคตก็ได้รุ่นพี่ฮายาบุสะของขึ้นเลยบอกว่านี่ล้อกันเล่นใช่ไหมพ่อเลยหันมาบอกว่าโซน้องชายของเราต้องการมีแม่สักคนนะรู้ไหมพ่อก็บอกรุ่นพี่ฮายาบุสะว่าแค่กินอาหารมื้อเดียวเองจะเป็นไรไปแต่พ่อก็บอกให้รุ่นพี่ฮายาบุสะเตรียมอาหารมื้อค่ำสำหรับเด็กๆด้วยพ่อก็ยังบอกอีกว่าฝากด้วยนะช่วยแสดงให้เป็นพี่ชายที่ดีหน่อยนะที่โรงเรียนฮายาบุสะต้องมากราบขอร้องให้รุ่นน้องมาช่วยเนี่ยนะเขาเลยกราบขอร้องให้สกามโตะมาช่วยเรื่องอาหารฝรั่งเศสสกามโตะบอกรุ่นพี่ฮายาบุสะว่าให้เตรียมชุดสูท เอ็กซ์ แอล ชุดหนึ่งพอที่ร้านอาหารสกามโตะก็นั่งอยู่ที่หลังของรุ่นพี่ฮายาบุสะแล้วก็ป้อนข้าวให้กับรุ่นพี่โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยพอได้บอกกับผู้หญิงคนนี้ไปว่าเขาทานอาหารฝรั่งเศสอยู่บ่อยครั้งตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับคุณพี่ก็พูดในใจว่าดูเหมือนทุกอย่างจะราบรื่นดีนะแล้วผู้หญิงคนนั้นก็ทักว่า เฮ้ยเธอดูตัวใหญ่มากเลยนะและอยู่ดีๆพ่อก็ขึ้นพูดขึ้นมาว่า เด็กคนนี้ชอบมีเรื่องชกต่อยมากกว่าคุณพี่โกรธแค้นมากพ่อก็บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่นะครับแต่พ่อก็แก้ตัวว่าการชกต่อยเป็นกีฬาประเภทหนึ่งนะครับที่ให้ฝึกฝนตัวเองพี่ฮายาบุสะก็เลยเอากระดาษมาพับเป็นดอกไม้แล้วก็บอกว่าแค่บอกดอกไม้เพื่อการประสิทธิภาพนะคะทำให้ทั้งคู่ตกใจอยากจะเจอผีมาพ่อก็เลยตอแหลไปว่าเด็กคนนี้พับดอกไม้ถวายต่ออนุสาวรีย์วีรชนมาหลายรอบแล้วและระหว่างที่คุยพนักงานเด็กเสิร์ฟก็เอาอาหารมาเสิร์ฟและสิ่งที่รุ่นพี่ต้องกินก็คือหอยทากที่ใส่อะไรมาไม่รู้ข้างในพอสกาวโตตักขึ้นมาให้กินรุ่นพี่ก็หลบหน้าหนีไม่ให้แดกและเขาก็นึกถึงน้องเขาก็เลยคิดว่าต้องทำเพื่อน้องนี่นาสกาวโตทำการเอาตะเกียบนั้นเนี่ยมาหมุนตัวหอยพอเห็นหอยมันหาเรื่องรุ่นพี่เลยแดกแม่งเลยแล้วพอกินหอยเสร็จเขาก็มากินขนมปังต่อขนมปังเคี่ยอะไรแล้วกูพูดผิดกูเขามากินเออขนมหวานต่อครับพนักงานเด็กเสิร์ฟเขาถามว่ารสชาติเป็นไงบ้างแม่เลยถามว่าโชคุงโชคุงภาษาฝรั่งเศสเขาว่าอร่อยพูดว่ายังไงสกามโตเลยเอาช็อกโกแลตมาเขียนว่า excellent นะสะพานลอยพ่อก็บอกว่าก็แสดงว่า ดี เอ็น เอ ของผมดีนะสิครับผู้หญิงคนนั้นเลยขอคุยกับคุณพ่อเป็นการส่วนตัวแบบสองต่อสองฮายาบุสะเลยบอกพ่อว่าขอตัวกลับก่อนและฮายาบุสะก็คุยกับสกามโตระหว่างที่เดินกลับบ้านและดันเดินไปเจอกับพ่อตัวเองได้ไงล่ะประเด็นฮายาบุสะเลยคิดว่าถ้าบุกเข้าไปตอนนี้ไม่ได้แน่ๆฮายาบุสะเลยคิดว่าผู้หญิงคนนั้นต้องรู้แน่ๆว่าเราเป็นเด็กเกเรและระหว่างนั้นเนี่ยก็โดนนักเลงไถ่เงินอยู่นั่นแหละพ่อก็พยายามไม่ให้อยู่แล้วแต่ก็โดนทำอย่างนี้ฮายาบุสะได้ถามสกาวโตว่ามีทักษะการต่อยหรือเปล่าสกาวโตตอบว่าไม่เขาเลยสลับร่างกันแทนสกาวโตเลยเข้ามาทำเป็นเป็นพลเมืองดี เขาเลยถามกันว่าใครกันหน่านายและสกาวโตก็บอกว่าผมก็แค่บังเอิญเดินผ่านมาเห็นนะจ๊ะมันได้เข้ามาต่อสกาวโตแต่สกาวโตก็หลบได้ แต่สกาวโตก็สวนกลับมากระเด็นไปลอดฟ้าเลยทีเดียวทำให้เกิดการต่อสู้ทุกมันงงแดกกันเลยว่าเชื่อเลยเนี่ยสกาวโตยืนแอคแล้วบอกว่าเข้ามาสีพวกเวยพวกมันพวกมันรีบเข้ามา แต่จังหวะนั้นซากาโมโตะต่อยลงไปอีกหนึ่งคนมันวิ่งเข้าไปอีกคนนึงวิ่งเข้ามาข้างหลังโดนต่อยล่วงอีกหนึ่งคนครับ อีกคนนึงยืนขึ้นมาแล้วก็ทำการจะต่อยแต่ก็โดนไปอีกหมัดหนึ่ง
ทำตัวให้ดีก็แล้วกันแล้วแต่
แต่วันนั้นเนี่ยก็โดนต่อยไปอีกครั้ง
แล้ว
ซากาโมโตะต่อยล่วงแทบเป็นมะม่วงตายกันหมดเลยทีนี้ เอากลับเดินเข้าไปหาแล้วบอกว่าพวกคุณไม่ได้บาดเจ็บนะครับ
อย่าให้มันสมัครใจก็แล้วกัน
แล้วจังหวะนั้นเนี่ยพอมันก็วิ่งเข้ามาหาเลยครับพอวิ่งเข้ามามาตกใจอะไรบางอย่างพอก็วิ่งมากอดหลังสกาโมโต้สกาโมโต้ถามไปว่าเป็นอะไรเหรอคะทำไมตัวสั่นไม่หยุดอย่างนั้นและความที่ทุกอย่างก็ถูกเปิดเผยว่าผู้หญิงคนที่ไปเดทอยู่นั้นเนี่ยก็คือนักต้มตุ๋นนั่นเองพอได้บอกว่าเออความจริงแล้วผมไม่ได้มีเงินหรอกนะรุ่นพี่ฮายาบุสะตกใจมากสิ่งที่ได้ยินออกมาแทบจะไม่เชื่อหูตัวเองเลยและผู้หญิงคนนั้นก็ตอบกลับว่าพูดบ้าอะไรก็เห็นอยู่ว่าเรียกลูกชายอย่างกับพระเจ้าเขาก็เลยบอกว่าผมกับโซนั้นเนี่ยทำเพื่อผมกับน้องนั่นแหละครับและเขายังบอกอีกว่าอาหารฝรั่งเศสก็เป็นเพราะผมอยากรักษาหน้าตาทันใดนั้นพวกมันนั้นเนี่ยได้หยิบเหล็กขึ้นมาเพื่อจะฟาดเขาก็พูดว่าไปตายซะทำให้เขานั้นเนี่ยเอามือมารับไว้และเขานั้นเนี่ยเจ็บมากๆก็เจ็บเหมือนกับความรักนั่นแหละครับกับมาโตได้บอกว่ากาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วได้มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งเขารักครอบครัวมากๆแล้วมันก็มีคนนึงพูดออกมาพูดบ้าอะไรของแกน่ะแล้วสกามาโตก็เล่าอีกว่าเขาจะทำเพื่อครอบครัวของเขาเขายอมฝืนตัวเองไปกินอาหารฝรั่งเศสแต่อาหารชั้นเลิศที่เขาไม่เห็นเหล่านั้นแต่ร่างกายของเขาแล้วเนี่ยไม่มีแอนติบอดีต้านทานอาหารฝรั่งเศสแล้วสกามาโตก็มือออกมาสี่แขน เหมือนกับ four arm แล้วก็บอกว่าถูกต้องก็คือร่างกายนี้น่าเวทนาเกินกว่าที่จะดูได้พวกมันที่เห็นนะกรี๊ดแต่กรี๊ดเต็นซอยบ้านแทบจะระเบิด ของกับวิ่งหนีแล้วบอกปีศาจพอพ่อเห็นนั่นถึงกับเป็นลมงอนตายเลยทีนี้รุ่นพี่ฮายาบุสะบอกออกมาแล้วก็บอกว่าเป็นพ่อที่ทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆแล้วพ่อก็ออกมาว่าฉันกินก็มังกรไม่ไหวแล้วและเขาก็บอกสกาวาโต้ว่าแต่นะถ้าเกิดมีอะไรที่ไม่สมบูรณ์สกาวาโต้เลยบอกว่าเหมือนกับเครื่องเป่าลิ้นคู่เหรอครับหน้ากากซอยบ้านแล้วจากนั้นรุ่นพี่ฮายาบุสะก็แบกพ่อกลับบ้านและเรื่องราวก็ได้จบลง โอเคถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดแชร์กด subscribe แล้วก็กดเกย์ด้วยเด้อ ถ้าจะลืมรอตอนต่อไปเพราะอีกสองตอนสุดท้ายไอ้สามตอนสุดท้ายจะจบ